ที่หลังจากที่เราได้ action มาแล้วเนาะ อันนี้ผมกลับมาเปิดที่ไฟล์ชื่อว่าตัว Gremlin Rig นะตัวที่เป็นท่า T-pose ปกติของเราเนาะนะเราจะมาทำการสร้างเขาเรียกว่าเป็น Original Agent นะเป็นเหมือนตัว Agent ต้นฉบับง่ายๆเนาะแล้วก็มาที่เมนูตัวนี้ก่อนครับ ไปที่ Miarmy นะแล้วก็ไปที่ Original Agent ครับ เลือก Create Original Agent ปุ๊บมาพอคลิกปุ๊บนะครับนี่มันจะมีเป็นกล่องกล่องกล่องเป็น bounding box เนี่ยมาครอบตัว agent ของเราไว้เนาะแล้วก็สังเกตดูด้านล่างนี้นะครับ จะมีตัว bounding box โผล่มาอันหนึ่งนะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะถ้าเราลองดูจากใน node มันก็ได้นะ ในตัวที่ชื่อว่า original agent ตัวนี้ครับนี่จะมีเจ้าตัวที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้โผล่ขึ้นมาอันหนึง แล้วก็มีเจ้าตัว bounding box อันหนึ่งก็เลยให้เราเลือกที่ bounding box นะครับ แล้วก็ทำการ scale มันให้มันครอบคลุม ครอบคลุมตัวละครของเราให้มากที่สุด ให้ให้ครอบคลุมตัวละครให้เราของเราให้พอดีนะให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงสมมติว่าประมาณนี้โอเคแล้ว ทีนี้นะครับเอาเจ้าตัว mesh ตัวนี้ให้มันเคลื่อนที่ตามเจ้าตัวตัว original agent เจ้าตัว bounding box ตัวนี้เนาะโดยที่ให้เราเลือกตัวนี้ครับ ผมจะไปเลือกในตัว setup gremlin ตัวนี้แล้วกันเนาะเลือกที่ตัว body นะกับตัว shoe body กับ shoe ตัวนี้นะ ผมจะสั่งให้ตัวนี้เราจะเอาตัวตัว geometry เนี้ยใส่ให้กับตัว original agent ของเรา ไปที่เมนู Miarmy ครับ original agent แล้วก็ send active geo to original agent คือบอกว่าเอาโมเดลทั้งหมดนี้ให้กับ original agent ซะ กดคลิกไปหนึ่งครั้งปุ๊บถ้าถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ในตัว node geometry ตัวนี้นะเจ้าตัว polygon สองอันจะต้องเข้ามาอยู่ในนี้แหละ อยู่ในตัวนี้นะซึ่งให้เรามาเลือกที่ตัว setup gremlin ตัวนี้ก่อนนะ ตัวต้นฉบับของเราเนี่ย สังเกตดูว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามี mesh สองอันมาซ้อนทับกันอยู่ เราทำการซ่อนเจ้าตัว setup gremlin ตัวนี้ก่อนนะกด Ctrl H นะเพื่อซ่อน ซ่อน node นี้ไปนะ เราจะเหลือแค่ node ที่เป็นตัว geometry อย่างเดียวด้านนอกนี้นะซึ่งตอนนี้นะพอเราขยับสมมติถ้าผมลองเลือกที่ตรง bounding box นี้ลอง rotate ดูเนาะ ถ้าผม rotate อะไรนั่นหมายความว่าเนี่ยตัวเนื้อโมเดลมันจะเคลื่อนที่ตามแล้ว โอเค พอได้อย่างนี้เรียบร้อยปุ๊บนะ เราทำการ save scene นี้ไว้ก่อน ไปที่เมนูไฟล์นะครับ Save scene as สร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่อันหนึ่งนะ อันนี้ชื่อว่าเป็น โอ เอ Original Agent นะ ผมก็ตั้งชื่อตัวนี้เป็น gremlin underscore โอ เอ โอเค